สวัสดีครับวันนี้พบกับผมชีวันเอ็มนะครับวันนี้เราจะมากินกาแฟเย็นนะพี่น้องนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคนนะครับไปดูกันว่าเป็นไงครับไปดูกันเลย โอเคนะครับเรามาดูคนแรกนะพี่น้องดูให้พี่น้องคนแรก เมื่อครับไม่เหลือ ครับคนแรกเบิร์ด คนที่สองนะพี่น้อง เบิร์ดน้องคนที่สอง ที่ครับคนที่สาม ครับน้อง ไปแล้วคนที่สาม เดี๋ยวมาก คนที่สี่พี่น้อง คนที่เบิร์ดกดล่าไปครับน้องได้ตามร้านทั่วไป เขาจะเปิดอะไรบ้าง กดที่ห้าพี่น้อง กดที่ห้าครับดูข้างหน้าครับน้อง กดหมดแล้ว ทก หมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว มีเจ็ดนั่นพี่น้อง ได้พี่น้องเลย ไม่เหลือ กดทำไมเนาะ เข้าไปแล้ว เหลือสักขวดเลยน้อง นี่เลย หมดแล้วนะ หมดละ เลยหมดแล้ว หมดแล้วไม่เหลืออะไรที่อะไร ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งคอมเมนต์ด้วยน้องอยากให้คอมเมนต์เลย บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้า